ครับหลังจากที่เรากินชากาแรกๆไปแล้วนะครับ เราก็สามารถ เติมน้ำได้ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเก็บชาไว้แบบนี้ครับ จะชงได้อีกประมาณ 7-9 น้ำเลยนะครับ หมายความว่า ชา เราใช้แค่ 5 กรัมนะครับ แล้วก็เทใส่ ป้านชาแบบนี้นะครับ เราสามารถ เติมน้ำได้เรื่อยๆครับ สามารถใช้ได้ถึงประมาณ 7-9 ครั้งนะครับ จนกว่าว่า ชาจะจืดจางไปนะครับ นี่ครับทำแบบนี้นะครับ เพื่อเราจะเก็บชาไว้ดื่มนะครับ นี่ก็เรียบร้อยครับ หลังจากดื่มแล้วเราก็สามารถเก็บไว้ ทำเป็นเย็นหรืออะไรก็ได้ครับ เก็บไว้ดื่มวันหลังๆนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ